ฮักสุขภาพ channel วันนี้ พามาเดินเล่นทุ่งนา ตอนเย็นๆ ไปกันเลยเราไปดู
หนอง
หนองสาไป สระน้ำเขาเรียกว่าหนองสระ ไป อันนี้จะเป็นทุ่งนาหลังเขาเตรียมดินทำเตรียมจะปลูกข้าวละ ไป จะไปดู สระตรงนี้ว่ามันมีน้ำไหม อันนี้เป็นทุ่งนาต่างจังหวัด ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน ใครคิดถึงบ้าน ต่างจังหวัดทุ่งนาวันนี้มีบรรยากาศให้ชมหอมดินมาก หอมกลิ่นดิน ไอดิน ไอดินและกลิ่นโคลนตม ไป อันนี้มากับชีต้า
มีที่จับมีที่
เจ้าเก่า ปิดเทอมเราก็มีเวลา มาต่างจังหวัดนะ
มีที่ดักปลาด้วย
นั่งเล่น
ดูซิมันลึกไหม
นี่สระเรา นั่งลงนั่งลงอย่าไปโยน นั่นเอาเป็นที่ดักปลา อันนี้เป็น ที่ดักปลา อย่าลงไปไม่ลง มันลื่น อันนี้ลึก ตรงกลางอ่ะครับถ้าเขาขุดสระ ที่นามันจะเหมือนไม่ลึกแต่ว่าตรงกลางมันลึก อันนี้ขอบขอบจะมี ผักบุ้ง ไป นี้ก็จะประมาณนี้ มาเดินเล่นไปดูฝั่งโน้นไหม ไป เดินไปเลย มาเดินเล่น สวัสดีทักทาย ช่องฮักสุขภาพ channel ทุกคนนะ ช่วงนี้ก็จะได้เห็นคลิปเราแบบสองคนที่ต่างจังหวัดเยอะหน่อย เพราะเป็นช่วงปิดเทอมนะก็พา ชิต้ามาเปิดประสบการณ์มาเที่ยวต่างจังหวัด แล้วเราก็จะกลับไปกรุงเทพยาวๆเลยนะ อันนี้เป็นทุ่งนา เราจอดมอไซค์ไว้ตรงโน้น นี่ จอดมอไซค์ไว้ตรงนี้มาเร็ว อากาศดีมาก นี่เป็น ไม่ใช่ทุ่งนาของเราเองนะ เป็นทุ่งนาของชาวบ้านแต่ว่า ตอนเด็กเราก็มีโอกาสได้มาเดินเล่นนะ มาจับปลาจับกบโอ้โอ ไป อันนี้เขาพร้อมจะปลูกข้าวแล้วเพราะว่า ไถนาแล้วไถกลบนี่บางทีอาจจะหว่านข้าวแล้วด้วยนะเนี่ย มา อากาศดีไหม ถ้าเป็นชาวนาก็ต้องอยู่กับ ทุ่งนาแบบนี้ แต่ต้องมีรถไถนา มี พันธุ์ข้าวดีๆอะไรเงี้ย
ก็แปลงตรงนี้ที่ดิน
มีที่ดิน แต่ถ้าไม่มีเราก็ เช่า แต่ถ้ามีที่ดินเป็นของตัวเองก็ดี อาจจะให้ดูพระอาทิตย์ตกดิน นี่
นู่นอยู่นู่น
พระอาทิตย์กำลังตกดิน ว้าวไป อันนี้เขาทำนาธรรมชาตินะ ที่ดินทางอีสานก็ไม่แพงนะทุกคนเพราะว่า ราคาข้าวมันไม่ค่อยแพงมากนะแต่คนอีสานก็นิยมที่เก็บ พื้นนาที่ดินไว้เพื่อ เป็นมรดกตกทอด อันนี้ก็จะเป็นต้นกระบอก ที่มันจะมีลูกแล้วก็มีเม็ดนะก็ที่นาก็จะ มีต้นกระบอก ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หลายต้นนะ มันจะมีเนี่ยสิตา มันจะมีตั๊กแตน ที่ กิจกรรมตอนเด็กที่ป้าชอบทำเป็นกิจกรรม ไล่จับตั๊กแตนอยู่ในนา ตั๊กแตนจะมีหลายพันธุ์ ถ้าเรามองเห็น เราวิ่งไล่มันเราก็จะมีอุปกรณ์ในการฟาดมันด้วยกันเป็นกิ่งไม้ เล็กๆอ่ะ กิ่งไม้เล็กๆฟาดมัน ถ้าฟาดไม่ทันก็ตะครุบเอา ลองลงไปดูสิ ว่า จะมีไหมแต่ว่า ตั๊กแตนก็
ใกล้จะสูญพันธุ์
ใกล้จะสูญพันธุ์ แล้วก็ มันแบบนี้มันวิ่งไล่ไม่ทันเพราะมันเป็นหญ้าที่เดินเป็นดินที่เดินหญ้า ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงหญ้า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขา ลงหว่านข้าวก็อย่างนั้น ไป
น่าจะลงแล้วนะ
อ่ะ นี่ พระอาทิตย์กำลังตกดินทุกคนหูสวย เห็นไหม พระอาทิตย์กำลังตกดิน บรรยากาศยามเย็นของทุ่งนาเนี่ยเป็นบรรยากาศที่แสนพิเศษมากนะ ทุกคน ถ้าใครเป็นเด็กต่างจังหวัด ก็คอมเมนต์เข้ามานะว่าคุณมีความพิเศษยังไงกับทุ่งนา เรา คนต่างจังหวัดที่เป็นเกษตรกรก็ เป็นชาวไร่ชาวนาเราก็จะมีความผูกพันกับที่นานะตั้งแต่เล็กจนโตก็ โตมาจากที่นา สวยมาก พระอาทิตย์ตก ป้าย
ขี้
ก็จะมี โอ้ แสงสวยมาก บรรยากาศยามเย็นนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องฮักสุขภาพ channel ของเราด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายภาพเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย ชิต้า <laughs>